หอยหน้ายั่วๆจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนค่ะ ค่ะวันนี้ พามาหยังล่ะเลดี้สัน พามากินหอยค่ะทุกคนค่ะ หอยหน้าได้ค่ะทุกคนนี่ หอยหน้า นี่นะคะทุกคน บ้านเขาเอิ้นหอยโข่งบ่คะ หอยโข่งหน้า หอยหน้านะคะ เลดี้ก็เอิ้นหอยหน้า นี่เป็นหอยโข่งค่ะ แบบว่า หอยแบบดั้งเดิมของเฮานะ นี่เป็นหอย หอยอีหยังนี่ หอยที่รัก เอ้า หอยที่รักจังไดเลยดิ หอยจุ๊บ คันได้จุ๊บก็คือที่รักโลดแหละเนาะอ่ะค่ะ ทุกคนคะ มื้อนี้ก็มากับกระติบคือเก่าแล้วก็นั่งอยู่ทางหลังกลืนน้ำลายมันได้ดีแล้ว มีน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะทุกคนค่ะ น้ำจิ้มได้ดีเฮ็ดเองค่ะ อันนี้ก็ไม้เอามาจิ้ม นะคะ มีไม้สองอันค่ะ แต่ว่า มีเลดี้ผู้เดียว ค่ะผักกับผักแก้มก็มีบักถั่วค่ะ มีผักกาดนี่นะคะ อืม เอฟ ซี ผู้ใดฮู้จักก็บอกแหน่เด้อ เลดี้ก็ได้เนาะซั่นคือบ่จักชื่อผัก <laughs> เอ้าอยากให้ เอฟ ซี เราตอบให้เนาะ ค่ะ มีบักถั่ว มีบักแตงค่ะ ทุกคนคะมื้อนี้ เอาค่ะบ่เว้าหลายยายห่าง มากินกันค่ะทุกคนค่ะ แซ่บๆก็เลดี้เด้อค่ะ เดี๋ยวโอ้หัวนี่ก่อน เป็นไดหัวนี่หึ อุ้ย แล้วมีก้นมันออกมานำเด้อค่ะทุกคน เดี๋ยวได้เอาหัวมันก่อนเนาะ เบิ่ง น้ำจิ้มแซ่บๆเด้ เป็นไง อ๋อ ก็แซ่บไปเนาะค่ะทุกคน อืม ของจัดว่างเลยก็แล้วกันเนาะ ทุกคนคะ ค่ะทุกคน อืม อืมขอทานอะไร ทุกคนเอ้ย ก็ไปตลาดมื้อเช้า เอฟ ซี แล้ววะ ถ้าดีเขาบอกเอาหอยไปกินแน่ว่าสั่น ถ้าดีก็แน่บ่เห็นได้เสีย อ้าวถ้าดีป่ะ บ่หอยหน้าตัวเนี่ย ก็แม่นอ่ะเนาะว่าสั่นถ่ายอยู่บ่เห็นได้ดีมาตลาด ว่าสั่น แม่นอยู่ มื้อไหนได้ดีก็บ่ไปตลาด อื้อหือ เขาท่า แบบว่าฉันไม่ค่อยมีนะทุกคน หอยหน้า โอ้ย ถึกใจไร กุ๊กกุ๊กกุ๊ก ก็เลยแซ่บแซ่บไหม อืมไหนลองกินป่นมันมึงนะจากอัน เป็นไง มันก้นมันกับบนเนี้ยเด้ ชอบด้วยคน ตัวอ้วนไหม ตัวอ้วนอ้วน เอฟซีตลาดแล้ววะ อืมเดี๋ยวมาจะมาว่าอันผุนอันชุดนึงบ่จ้ะค่ะ คิดหอได้ดีว่าสันสะ เพิ่งเบอร์โทรเสีย ไม่โทรมาบอก อ้วน อะไรคน มันเต็ม อืม ชอบไปดีไหม หอยไหมมันอ้วนไหม แซ่บ อ้วนดี ทุกคน มันอ้วน อุ้ยแซ่บเนี่ย ยำกรุบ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 สลับ อืม ขอใจขึ้นน้ำค่ะคนค่ะ ค่ะทุกคนคะ <coughs> แซ่บ หอยแบบ ยำกรุบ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 แซ่บอีดี ตัวแบบอ้วนๆ ค่ะทุกคนคะ จะได้กับฝากช่องไว้นะคะเด้อฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเลดี้ กับเพชรอยู่ค่ะ ค่ะ อ่าเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเลดี้ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ค่ะก็นึกว่าสงสารนะคะไม่รักก็คิดว่าสงสาร นะคะทุกคนคะวันนี้เลดี้กับสิขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ